ไปดูกันเลยครับไปดู ไปดูกันเลยครับพี่น้อง ได้ยินเสียงเจียวจ้าวกันอีกแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วไปดูกันเลยนะครับไปดูกันเลย โอ้โห โอ้โห แก๊ง เอฟ โฟร์ ของเราทำงานอีกแล้วนะครับ เมื่อเช้าเอาลงไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ โอ้โหเราไปดูใกล้ๆกันเลยครับดูใกล้ๆกันเลย โอ้นี่เจ้าหน้านวล โอ้เจ้าหน้านวลก้นเหลืองนะครับ อือหือตัวนี้บอกเลยได้ว่า เฉียบขาดจริงๆ โอ้โหแก๊ง เอฟ โฟร์ เราทำงานได้เฉียบขาดมากครับ ตัวนี้เป็นสามทางนะครับสามทางของลุงหนุ่ม นะครับ ทดสอบเมื่อเช้านี้เล่นหน้าดำไปหนึ่งตัวนี้ช่วงบ่ายนี้เล่น หน้านวลอีกแล้วครับ โอ้โห โหอันนี้เจ้าหน้านวลนะครับเนี่ย อันนี้ของจริงนะครับที่ลุงถ่ายคลิปนี้ ไม่ใช้ stand-in เลยนะครับ ผลงานของพเนียดเราล้วนๆนะครับ โอ้โห ไม่รู้หน้านวลหลงมายังไงนะครับ อือหือเจ้าตัวนี้ โอ้แจ่มมากสงสัยดุ น่าจะผ่านมานะครับเดี๋ยว เอาลงมาดู ต้องเอาลงมาดูนะครับเอาลงมาดู เอาลงมาดูอุ้ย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  เดี๋ยวลุงจะเอาลงมาดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับโอ้โห อือหือ นะครับ นี่ครับ ไม่ใช้ stand-in นะครับไม่ใช้ stand-in ผลงานล้วนๆนะครับนี่เจ้าหน้านวลนะครับ นี่เพิ่งได้มานะครับ โอ้โห นี่ต่อไปหลังบ้านนะครับเมื่อเช้า เมื่อเช้าหน้าดำนี่นะครับหน้าดำ หน้าดำนะครับ เราได้หน้าดำตัวหนึ่ง โอ้โห ช่วงบ่ายนี้ย้อนแสงไปนิดนึงนะครับอือหือ โอ้โหทำงานได้ดีมากเลยครับแก๊ง เอฟ โฟร์ นะครับ เดี๋ยวจะมีสี่ทางมา ใส่ด้วยนะครับลุงหนุ่มมีประเนตหลายอย่างนะครับ อือหืออันนี้รอบบ่ายนะครับรอบบ่าย โอ้โหเมื่อเช้าลงไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวได้ลงซ้อนกันเลยอีกคลิปหนึ่งนะครับ โอ้โหผลงานได้ยอดเยี่ยมมากครับ นี่นะครับ แก๊ง เอฟ โฟร์ ของเรา นะครับลุงหนุ่มมีสองแก๊งนะครับ เอฟ โฟร์ กับสามชา ครับวันนี้สามชาพักก่อน นะครับสองชา อีกชาหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โหทำผลงานได้ดีมากครับเจ้าหน้านวลนะครับ หรือทางบ้าน เพื่อนๆพี่ๆเรียกอะไรกันก็คอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์ได้ ครับนี่เป็นหลังบ้านนะครับหลังบ้านหนุ่มเป็น พอจะมีธรรมชาติอยู่นะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ เพจผลิต และจำหน่ายพะเนียดและกรงนกทุกชนิดบายสุพัฒน์ด้วยนะครับ ลุงหนุ่มจะทำคลิป ดีๆมันๆให้ชมกันนะครับเดี๋ยวได้ออกป่าใจเย็น รู้แล้วผลงานดีมากนะครับ แก๊ง เอฟ โฟร์ ของเราสมกันแล้วที่ฝึกข้ามปีมา เริ่มฝึกเมื่อเดือนธันวา <laughs> ข้ามปีมามกรานะครับนี่กลางเดือนมกราแล้วครับเดี๋ยวได้ออก เดี๋ยวพร้อมแล้วออกนะครับ ตอนนี้กำลังทำพะเนียดอยู่ เดี๋ยวครบทุกแบบแล้วจะ รวมแก๊ง เอฟ โฟร์ รวมแก๊งสามชา ไปลุยให้ชมกันเลยนะครับ นะครับลุงหนุ่มฝึกนกต่อไว้แล้ว นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเข้าไปติดตามลุงหนุ่ม Channel ด้วยนะครับ หรือว่าวิดีโอทางเพจเหล่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวขอตัวเอา เจ้าหน้านวลออกนะครับเจ้าหน้านวลออกโอ้โหสวยมากนะครับ เดี๋ยวก็จะไปรวมเป็น ไว้ในแก๊งนี้ครับ พอเพิ่งได้มาหนึ่งตัวเองนะครับ โอ้ไม่เคยเห็นเลย นะครับเพิ่งมาติดตัวแรกเนี่ยครับ ติดแต่ประหลอดสวนกับเจ้าหน้าดำหัวขมเมานะครับ อันนี้เจ้าหน้านวล มาได้ไงไม่รู้นะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับติดตามกันไว้นะครับเดี๋ยว เพจเราครบหมื่นซับแล้ว ลุงหนุ่มจะมีของแจกในราคาต้นทุนนะครับในราคาต้นทุน ฝากกดติดตามกันไว้เพิ่มยอดกันให้เยอะๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องกราบขอลาไปก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวจะเอาเจ้าหน้านวลออก ไปใส่กรงไว้นะครับสวัสดีครับ